สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมครับ MickTH เช่นเคยนะครับผมในวันนี้ก็มีอยู่ในเกม Blox Fruits นะครับผมได้ทำการอัปเดต16 แล้วนะครับผม วันนี้เรามาทำอะไรครับผม วันนี้เราจะมาสอนทำหมัดมังกรนะครับผม V2 นะครับผม นะครับผม ที่ลงคลิปช้าไม่ต้องแปลกใจนะผมก็นั่งฟาร์ม mastery ของมังกรครับมังกรฟาร์มช้ามากเพราะว่าอะไรครับผมมันชกมัน ต่อยช้านะครับผมก็ ระดับหนึ่งเลยนะครับผมมาผมวิธีทำยังไงผมอย่างแรกผมเราต้องมี mastery นะครับ400นะครับ mastery นะครับผมแล้วเราต้องไปเก็บ candy ให้ได้50 candy ผมเพื่อไปสุ่มเพื่อไปสุ่มอะไรบอลเป็นบอลไฟผมบอลไฟจะมี2แบบผมคือบอลไฟฮาโลวีนกับบอลไฟของมังกร V2 นะครับผมขออนุญาตพูดแบบนี้นะครับผมถ้างงก็ขออภัยด้วยนะครับผม จุดสุ่มอยู่ตรงไหนครับผมให้เดินตรงแต่ตรงกลางเราจะเกิดนะครับผมให้เดินมาฝั่งซ้ายนะผมให้เดินมาตรงนี้เลยครับผมมันจะมีหลุมฝังศพนะครับ ตรงกระดูกนะครับผมขอเรียกว่าโครงกระดูกนะครับผมนี่ครับผม นี่นะครับผมให้ทุกคนเดินเข้ามาโบสถ์ตรงนี้เลยนะครับผมโบสถ์ตรงนี้นะครับผม จะเจอชายคนนี้นะครับผมนี่ครับชายคนนี้นะครับผมครับเดดคิงนะครับผมเขาจะ ทำการให้เราเอา กระดูกนะครับผมที่เรา ได้ทำกระดูกได้จากไหนครับผมกระดูกได้จากการฆ่า monster นะครับผมจะได้ทีละ1ถึง10 1ถึง10หรือ5นะครับนี่ครับผมมีประมาณ800กว่านะครับผม อันที่2นะครับผมคือการ restat นะครับผมอันที่3น่าจะเป็นการรีเผานะผมถ้าจำไม่ผิดนะอันแรกผมคือสไปนะครับผมสไปคืออะไรผมสไปคือการสุ่มนะครับผมว่าเราจะได้อันไหนบ้างส่วนใหญ่ที่ผมจำไม่ผิดนะที่ผมเห็นคนสุ่มมาหลายคนเนี่ยก็จะ มีเงิน มี artifact ม่วงนะครับผม ลูกบอลไฟที่ผมว่านะผมจะมี2ลูกบอลไฟนะผมที่ผมว่าไปนะผมมาสุ่มกันเลยครับผมอย่างแรกเราจะได้เลย ได้อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมได้อะไรมางั้นเลย ผมได้อะไรครับผม เอ้า
Nope.
อะไรกันครับเนี่ยทุกคน สุ่มอย่างแรกผมก็ได้ของมาแล้วของอะไรไม่รู้อ่ะเอ้ยอะไรเนี่ย ขออนุญาต reset นะครับผม มา ดูว่าผมได้อะไรนะผมโอ้ยอะไรเนี่ยจะมาทำหมัดมังกรทำไมได้อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ผมได้เป็นหมวกนะครับโอ้ ว้าวมันบวกอะไรบ้างเนี่ย บวก mana เหรอบวก mana แล้วมันบวกอะไรอะพลังบวกอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปตรวจสอบทีหลังนะผมขี้เกียจตรวจสอบนะ แต่เขาไม่บวกความเร็วแย่จังเลยนะครับผมไม่บวกความเร็ว มาไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเรารีบไปสุ่มกันดีกว่าโอเคครับผมมาสุ่มกันต่อเลยอะไรวะเนี่ยไม่ได้ของอยู่เฉยก็ได้ของมาเฉย มา เอามาอีกรอบสักรอบ ถ้าได้เสียงเพลงขออภัยด้วยนะเพราะว่ามีคนมาหาเสียงนะครับผม ปึ๊บ นี่ไงครับเราได้บอลมาแล้วมันเป็นบอลอะไรไม่รู้นะครับผมนี่ครับเป็นบอลไฟไฟจะมี2แบบนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นของมังกรนะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะเพราะชื่อมันสั้นๆนะครับมา เราทำนี่กว่าครับผมเราต้องการถือมังกรนะฮะคือหมัดมังกรก่อนโอเคครับผมไปกันเลยครับผม อย่างแรกห้าม reset ตัวตายครับผมไม่งั้นจะหายนะผมมันนี่ครับนี่ครับมันจะมีตรงนี่ครับมันจะมีไฟอีกรูปแบบหนึ่งที่เอามาใช้กับไฟนี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยอธิบายในคลิปหน้านะครับผมคนนะฮะหันไปฝั่งสายขวาครับมันจะอยู่ฝั่งขวาของคนนะอยู่ด้านบนของ เขาเรียกว่าอะไรนะอันวงกลมฮะข้างหน้าที่ผมซูมไปข้างหน้าครับผมไปเราไปดูกันเลยครับผมรีบไปกันเลย ไม่รู้ว่ามันบวกอะไรนะ ครับ โอเคครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับผมสิ่งที่เราต้องมีนะครับผมก็คือ mastery นะครับผมของหมัดมังกร400แล้วก็อันนี้นะครับน่าจะอันนี้นะครับผมมาลองกดกันดีกว่าครับผม กดไป นี่ครับผมเขาบอกว่าเราต้องใช้เงิน3ล้านกับ เงินม่วง 5,000 ครับผมผมก็มีพอดีนะฮะดีอยู่ที่เตรียมให้พอดีผมมากดกันเลยครับผม แถมนี่ไงอู้อย่างเท่เลยครับนี่น้องๆนะครับผม อย่างเท่เลยให้หันมาหน่อยลูกเอ้ยเอาหยุดได้แล้ว นี่โอ้โหแบบ ก็มันจะเท่เลยผมเปิดเอฟเฟกต์ต่ำอะหรือเปล่าใช่ครับผมปรับเอฟเฟกต์ต่ำไว้อะไม่ได้ปรับต่ำนี่ นะครับผมก็ชกได้อยู่นะเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันดีกว่านะผม เดี๋ยวถ้ามันก็ผมขอเอ้ยอะไรเฮ้ยใช้การเดินทางได้ทุกคนดูดิ ใช้การเดินทางได้แล้วครับผมอ๋อเดี๋ยวเขาดีของมันเว้ย นี่ครับผมลองดู damage มันกันดีกว่า ชกไป ติดไฟไหมไม่ติดฮะ โอ้ยเดี๋ยวขอแปลงร่างนะฮะอันที่แปลงร่างนะผมเรายังไม่ได้รีวิว skill นะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าผมจะรีวิวยังไม่ได้ครับ damage ทีละ 1,600นะครับผมเพราะว่า stat ผมยังไม่ตันมากนะครับผม โหเด้งรัวๆเลยครับ ว้าว อีสัตว์ ถึง125ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่บอสนะถ้าเป็นบอสนี่125เร็วมากเลยนะ โอเคอีกสักอันนำเอาให้มันเราได้ท่าสักท่าหนึ่งเอามาใช้ในการรีวิวสักท่าหนึ่งนะครับผม โอเคนี่ครับได้แล้วนะครับหนึ่งท่านะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเท่ขนาดไหนครับผมโอ้ว้าวนะครับ มาดูกันนะครับผม ชา โอ้ อะไรครับเนี่ย การพุ่งไปข้างหน้านะครับผมก็ มันน่าจะกดค้างได้นะผมเรามันแบบไม่กดค้างก่อนนะแบบพุ่งศัตรู โอ้ว้าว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 ครับผมโอ้พุ่งไปข้างหน้าทำไมเนี่ยเดี๋ยวโดนฆ่าทิ้งโอ้ใช้ได้นะผมมาเอาใหม่เอาใหม่ ชุบสตูมอุ้ยเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยผมชอบนะ ดูการกดค้างมันดีกว่านะฮะ น่าจะชาร์จได้นะผม เฮ้ยอุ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 ้ยแย่แล้วอุ้ยเกือบตาย ใจเย็นๆดิพี่น้อง ช้านะช้าก่อนนะพุ่งไป สูงอุ้ยเฮ้ยใช้ได้นะครับผมก็เป็นพลังหมัดที่น่าจะ combo ในการ VP ได้นะครับผม นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมวันนี้นะครับถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้แล้วตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนบายจ้าโอ้ยกัดลิ้นตัว